ขอบคุณค่ะ โอเค โทรศัพท์นี่ บ่มา เอาไปถ่ายคลิปวิดีโอมา เขาบอกให้เล่นในบ้านก็เล่นอยู่เที่ยงนา
อืม ป้าเด็กน้อยส่วนนั้น เข้าบ่ให้เล่นอยู่บ้านก็มาเล่นอยู่ไฮ่เซ้ยเนาะ ฮะเปิดเพลงตึมๆว่ะ
น้ำลายคนตกเก่งเนี่ยเนาะ
อืมมาไต่เขียดอึ้งก็มีกว่าเนี้ย มาไต่อึ้ง อืม มาไต่อึ้ง มาจับซุปปักบีมลงน้ำนะมันเนี่ย <laughs> ยกปักบีมตีนหิบลงน้ำ <laughs> ยาตวม สบายดีทุกคน มื้อนี้ เขาชื่อว่าโอเด้อ Osod มื้อนี้กับซอง Channel XYG Live มื้อนี้ โอ Osod XYG Live มื้อนี้มา มานั่น ไปหาหน่อไม้ครับเพื่อนๆ เพราะว่าฝนตกแล้วหน่อไม้มันขึ้น หน่อไม้มันขึ้นอยู่หูว่ะ <sighs> อันนี้แฮมาไต่เขียดนะเพื่อนๆ มื้อนี้สิบมื้อวันที่สิบสี่สงกรานต์เนาะเพื่อนๆเนาะแต่ว่าหาบ่ได้เล่นสงกรานต์ ขี้คร้านเล่นเนาะเพื่อนๆโควิดสิบเก้าบันบ่ให้เล่น แต่ว่าเด็กน้อยเข้ามาเล่นเที่ยงหน่ายอะเพื่อน เปิดเพลงซิ เขาบ่ให้เล่นอยู่บ้านมาเล่นอยู่ไฮ่เอาเพื่อนๆเล่นสงกรานต์นะ เนี่ย มื้อแลงมาไต่เขียด เอามีกระต้า ไปหาหน่อไม้ก็มีกระต้าเนาะเพื่อนๆเนาะ เออ ฮอนเพื่อนๆ yes มันมีบอลลิ้นเนาะ โควิดสิบเก้าก็ยังมีบอลลิ้น
บ่เห็นว่าบ่ตัดหยังบ่ได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งบ่ได้
ตอนติด เด็กน้อยเขากำลังไปเล่นสงกรานต์ <laughs> มาเพื่อนๆเขาเล่นเขาเล่นสงกรานต์สุดยอดมีนอนรถซิง เฮ้ย มึงจะซนกูเหรอ <laughs> โยโย่สุดยอดนะเพื่อน โยไปโยไป ทุย
เพราะนึกว่า
ดอกคูณ ปีใหม่แล้วดอกคูณบานดอก ฮาแด้ <laughs> ຫ່າງเหิงเลยนะไป
หน้า หน้ามือเออหน้ามา
งามคัก สบายดีทุกคนอีกตื้อเพื่อนนึงตอนนี้กำลังจะไปหาหน่อไม้เนาะ นี่เพื่อนๆงามงาม ต้นไม้สักที่ว่าใบอันใบมันร่นเนาะ อยู่ที่บ้านน้องโอเอง บ้านศิวิไลเมืองปักลาย แข้งไชยบุรี อันนั้น ใบไม้มันร่นหมดเนาะเพื่อนเนาะไฟไหม้มาแล้วใบไม้ร่นหมดเพีย อืม เฮาสิไปหาหน่อไม้อยู่เฮิงภูหุ่นเด้อเพื่อนๆนี่งามเนาะ อืม ธรรมชาติ ล้วนๆเลยเพื่อนๆ อ้าวสูงแฮะวะ จะลดอยู่ เบิ่งจากตรงนี้ไปฮอดเบิ่งนั้นก็เห็นเห็นบ้านหมู่บ้านเลย สูงคัก อ้าวสุดยอดเลย ฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> น้ำไฟขึ้นงอลงเนาะ เสียวไซ เสียวไซเนาะไฟ บ่สูงสูง โอ้ my god จักสิรอดบ่เนี่ย <laughs> โอ้ตายละ เอา <laughs> คือสิคือสิไห้ขนาดนี้เนาะ หัวใจไหวก้อนนะเนาะไป ฉันมา <laughs> โอ้ my gosh โอ้ โอ้ว้าว สุดยอด เสียวจังนะกีตีลังกาลงไปลุ่มหุ่นเนาะ ว้าว <laughs> เฮาเฮาลงทางของเราไม่ได้เนาะ เฮาจะไปเฮาใต้หนทางออกไปอ่ะ อันนั้นบ้านห้วยไหอันนี้บ้านที่เวลาบ้านเฮาเอง อันนั้นบ้านน้ำแรงเนาะนะไปเนาะ ฮะ
อันวัดน้อยวัดแรก
โรงงานผู้เด้อขนาดนะไปนะ
ห้องเออแต่ นี่นะของบ้านลำแรงเนี่ย
เออแตนเนี่ย เออเนาะ
แตนเราอยู่บ้านให้ๆนะ
อ่าไปหุ่นก็เป็นตักแดดเนาะ โอ้เห็นหมดเลย เห็นหมดเลย ฉันมาทำ
แต่ แต่อันอันของซี่กับอันแม่ข้อดอกส้ม
อืม หัวบักซ่าวิวบักงามๆ แต่แต่เสียดายบ่มีป่าไม้ป่าไม้หมด เขาฟันไม้หมด ฉันมาทำอะไรที่นี่ เย็นจังเลยเนาะ
เดี๋ยวรอโทรตะกันตาย
<laughs> ดีค่ะบ้านเรามีบรรยากาศแบบนี้ หน่อไม้บ่ค่อยมีมาหาอันนั้น มาหาเลาะเล่น
ง่ายเอาน้ำไม้ครับ เอาน้ำไม้ เอาน้ำไม้
อืมได้เติบ หัวเขาหัวเนาะ อันนี้ก็แม่นให้บ่ทันได้ฟัน ฟันบ่เดียวนั่นก็ขึ้นมันก็ได้เนาะ มีแต่ หูโล้นๆมีเนอะ แม่นบ่ นั่นน่ะไปข่อยข่อยสามตัวเห็นบ่
อืม
หลังแดงหลังแดนหลังหลังหลังเหลืองเป็นแม่นเป็นแว่นอยู่ <laughs>
พ่อแม่ตัว
อันนี้คอก เราเอิ้นเราดู อันนี้แม่นให้เขาเหมือนแน่นอน
อืมแม่นแบบ
แม่นเหมือนในหูหลังนี้ ก็หลายอยู่เนาะ
เอาเอาเอา อันล้อมอันล้อมหั่นมีแต่ของเออนั่นของเออแต่นี่อันหางของน้องของโตเนาะ
อืมเขาฟันไปนั่นน่ะ
อืม
บ่ให้ฟันก็กุมฟันไปจ้ะวะ
ของโตหูขึ้นมาทีแล้วนี่โต
เขาฟันออกก็หลาย
อืม นะขนาดเอออย่างเบิ่งออกเนาะ อันนี้น้อย อ่าส่งเฮาบ่ บ่แต่งแต่งอยู่หัวเหมือนมันหัวว่ะ บ่ค่อยเจ็บข้าว
คนเรามันยังอี
ไปอย่างไร โอ้น่ะไป เขียดมันบ่แล้วมาซ้อนไอ้หวก
เฮ้ก็
หัวน้ำบักไล่
น้ำเลิกกู
บ่เลิก
มีแต่ขี้ต้ม
โอนเมื่อกี้นี่คอย ก้นบึงเจ้าว่าคิดว่า หูย่างเบิ่งไปเบิ่งมาละบึง น้ำไปอยากได้บ่เอาบ่ยา ยา ตัวบ่กันย่าง แมงมุมยักษ์อนาคอนดา โอ้ my god แมงมุมยักษ์เอาให้มันกัด กรุณากัดที่ไม้ กรุณากัดที่ไม้ค่ะคุณลูก ตบย่างเห็นออกไป
บ่อันนี้อ่ะ
โอ้ย
โอเคมันเอา
โอ้กำเสื้อ
นี่
หักแล้วเลยนะไปมันกัดบ่ได้แล้วแหละ พอแล้ว เอาตีมันแน่นะเอาไปจี้ ตบย่างอย่า ว้าว ก็กำกลมันได้ตุ้ยตุ้ย ตัวนี้เนาะ เอาตีตัวนั้นเลย เอาไปให้มันนะ โยว้าวบึง
ทำอีกนั่นเออนายว่าหัวมันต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 นว่าหัวมันสินี่นะ อันนี้นะว่ากุนมันจะไหน อันนี้นะว่าตามันสินี่นะเป็นสินี่เนาะ
<laughs>
ดีมอ่ะ ดืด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 
ตืดตืด โอเค บ่มีเต็มที่เนาะ ตอนแรกคิดว่าหูยังอะไรก้นไปซับเอาซับเอาลองปล่อยมาเดี๋ยวมาแล่นนะ
โอ้มันเอาบ่ทัน
เอาแม่จับแม่ <laughs> ได้สองตัวแล้วเนาะ โอ้ตอนนี้อยุดด่วนกับโม่นะเขาเห็นบอโดนล่ะ <laughs> มันโดนลงมาเป็นแต่ญาติ เนาะ
คือแมงมุมนี่ไอ้ตัวนึงอยู่ไหนเนี่ย
ลองลอง ลองลองลองปล่อยมาดู อ๋อ แมงบุมยักษ์แมงมุมยักษ์อนาคอนดา
เดี๋ยวมันกัดแขน
<laughs> ลองไป
มันไหนตา
<laughs> คำมีแก้วก็ยาน
มามันกัดกันนะ มันคือตายยาน
เป็นตาย้านแน่เนาะ
เออดอกมันยาว
เชียบหลัง
ไม่
ได้ได้อยู่เนาะ โอเค
เฮ้ยตื่นหมด
แมงมุม แมงมุมยักษ์
เอาไปแจ้งสร้างตัวพอดีไม่กิน
ตก เฮ็ดแล้วตกใจเวิร์ด
นายคำ ว้าวว้าวว้าว เนี่ย ให้ตอนนั้นดูคือรูปแอปเปิลเนี่ย
ผู้บ่าวเมียเข้านี่ก็
เนี่ยไอรอน
<laughs>